ยาย ยายมาทำอะไรอ่ะที่
ยายมารอแฟน แฟนยายไปกับรถไฟทำงานรถไฟไม่เห็นมาหายายตั้งหลาย หลายวันแล้ว ยายรอตั้งรถไฟตั้งหลายขบวนยังไม่เห็นแฟนยายมาเลย
สงสัยแฟนยายคงติดโควิดไปแล้วแหละ
สงสัยตายละมั้งไม่ติดโควิดตายก็คงจะติดหอยตาย หรือว่าเป็นตันกระมอย
ว้าย
ตันกระมวยหอยแดกหอยแดกนี้แดกหอยแดกตายแล้วล่ะ แฟนยายอ่ะ
<laughs> ขำขำ
ยังไม่เห็นมาเลย เมื่อไหร่แฟนยายจะมาที่ไม่รู้
ตรงนี้ยายพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
ไม่มาแล้ว หาแฟนใหม่ดีกว่าเนาะ
ออกกำลังกายดีฝ่า
จ้า ดีกว่า ออกกำลังกายดีกว่า
วันนี้มิสนี่จะมากี่ท่าคะ
เอาท่าท่าเดิมๆนี่แหละ ท่าเดิมๆท่าเดิมๆรอ แฟนแฟนไม่มา
โหยบรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูทั่วเลย ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นไง โอ้ย ลมเย็นมาก สถานีรถไฟพานทองนะคะ บรรยากาศตอนนี้ สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยซานะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยายกับหลานก็ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่
เพื่อป้องกันนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครนะคะ สะดวกมาแถวนี้ก็มาได้นะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ลมเย็นมาก วิวก็สวย คอนเทนต์วันนี้นะคะ น้องมานั่งรอพี่ที่ท่าที่ทางรถไฟ
ท่านชลารถไฟ
<laughs> แต่ยายเหมือนผอมลงเลย จริง ช่วงเอวเหมือนผอมเล็กลงเยอะเลย เสียงโรงงานนะคะ โรงงานก็น่าจะแบบเลิก นะคะ
แล้วเอาเอาพักไว้ก่อน
ไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วรถไฟก็มาพอดีด้วย ค่ะ ห้ามเข้าใกล้นะคะ ในระยะ สิบห้า เมตร เอายายถอยมา เพราะเขาเป็นวัตถุไวไฟ ยายปิดคลิป
อ่า มิสนีแซ่บเวอร์
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
อ่า